สวัสดีครับ วันนี้มา ทำมะขามสักต้นหนึ่งนะครับ นี้นะครับ หลังจากแกะลวดออกก็ เข้าลวดใหม่ นะครับ พวกกิ่ง พวกนี้คือตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้นะครับ ที่ขึ้นมาเล็กๆตามลำต้นแบบนี้นะครับ แต่อย่างแบบ ถ้าเกิดตำแหน่งไหนที่อยากได้ก็ไม่ต้องตัดปล่อยทิ้งไว้ได้นะครับ อันนี้เอาใบออกเตรียมจะเข้าลวด ไว้แล้วก็พอดี ลูกชายป่วยไม่สบายมาหลายวันพอไม่ได้เข้าลวด มาอีกทีนึงนี่ ใบอ่อนขึ้นกันเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ ต้องทำหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า อยากจัดทรงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดทำก่อนที่จะผลิใบอ่อนก็จะ ดีนะครับ ไม่ต้อง ระวังพวกใบอ่อนยอดอ่อนที่เราจะใช้มัน หลุดเนื่องจากแบบมือเราไปโดนอะไรแบบนี้นะครับ แบบนี้ต้องคอย ระวังนิดนึงเข้าลวดก็ ช้าๆหน่อยพยายาม อย่าไปโดน ยอดอ่อนที่เขาขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าตรงไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ เอาออกไปได้ เพื่อนๆจะ ที่เคย ดูตามคลิปนะครับ ที่ทำไปต้นก่อนๆส่วนใหญ่จะชอบถามมาว่า อันนี้ใช้ลวดเบอร์อะไรเดี๋ยวตอนที่ ผมเข้าลวดกิ่งประมาณ ไหนแล้วก็ใช้ลวดเบอร์อะไรเดี๋ยวผมก็จะบอกไว้นะครับอย่างกิ่งนี้นะครับ ประมาณ ใหญ่กว่าไม้ลูกชิ้นนิดนึงนะครับ ใหญ่กว่าไม้ลูกชิ้นแต่ว่ายังไม่ถึงกับ ตะเกียบนะครับผมใช้ ลวดเบอร์2นะครับอันนี้เป็นลวดเบอร์2ครับ ว่าบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับแล้วก็มีไม้ไม่กี่ต้น และ จะซื้อลวดแบบนี้จะได้ ลอง กะดูได้นะครับว่า ของตัวเองแบบ เล่นไม้ไซส์ไหนกิ่งประมาณไหนจะได้ซื้อแค่แบบ เท่าที่จะใช้ก่อนได้ อันนี้ผมจะเลือกหน้านี้นะครับ แล้วก็จะ ดึงตัวกิ่งนี้ลงมาอีก ลวดเส้นที่จะใช้ดึงกิ่งใหญ่ประมาณนี้นะครับ ผมใช้ลวดเบอร์ 1.5 นี้นะครับ อย่างเส้นนี้เป็นลวดเบอร์ 1.5 ครับ จะเล็กกว่า ลวดเบอร์ 2 หน่อย เนี่ยนะครับถ่ายเก็บไว้เหมือน นั่งทำด้วยกันนะครับเผื่อบางคนยัง ไม่ได้อยาก เลี้ยงแต่แบบว่าอยากเห็นพัฒนาการ ของแบบ การสร้างแต่ละต้นนะครับ เนี่ยจะ ได้ค่อยๆเห็นไป ทีละนิดเดี๋ยวพอมา รอบหน้าก็ ดูว่าจะเพิ่มไปแค่ไหนหรืออะไรยังไงนะครับ ครับ เผื่อไว้ เป็นข้อมูลเผื่อวันหนึ่งอยากลองเลี้ยงลองทำหรือว่าเพื่อนๆที่ เลี้ยงอยู่แล้วก็ มือใหม่นะครับยัง มีตรงไหนที่ ยังไม่รู้แบบนี้เผื่อเอาไปปรับใช้ได้ นี่นะครับปรับกิ่งให้มัน กระชับเข้ามา ต้นนี้ ซื้อต่อมา แบบว่าไม่ได้เริ่มทำเองตั้งแต่ต้นนะครับมันมีตำแหน่งกิ่งมาแล้วก็ อาจจะต้องมา ปรับหน่อยนึงนะครับให้เป็นที่อยากได้จริงๆกิ่ง ช่วงบนนี้ผมก็ เลี้ยงไว้เผื่อนะครับบางทีเดี๋ยวสร้างอีกชุดหนึ่งนี้ ให้มันกระชับขึ้นโซนนี้อาจจะทำเป็นซากก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำก็ดัดเผื่อไว้ก่อน ส่วนใหญ่ถ้าเกิด ว่ามี ตอเองตั้งแต่เริ่มมันจะ ตั้งกิ่ง แบบที่จะเอาตั้งแต่แรก ได้มากกว่านะครับ แต่ต้นนี้ก็ ใช้ได้อยู่นะครับ น่ารักดีครับ เนี่ยครับ อย่างที่บอกว่า จริงๆ สามารถแบบว่าเล่นชุด ประมาณนี้แล้วข้างบนปล่อยออกไปอีกแล้วเดี๋ยวค่อยทำเป็นซากก็ได้นะครับ แต่ว่า มันสามารถมาจัดทรงตอนที่ มันได้ทรงมากกว่านี้อีกนิดนึงมันจะดีกว่า มันจะเห็นภาพชัดกว่านะครับ รอเลี้ยงไปเรื่อยๆปล่อยฟูไป เดี๋ยวค่อยมาจัดอีกทีหนึ่ง ก็เข้าลวด ปรับหน้าไม้ใหม่สักนิดก่อนนะครับ ว่าอันนี้ไม่รู้เจ้าของเก่าใช้ หน้าไหนเป็นข้างหน้านะครับ แต่ว่าพวกกิ่งพวกนี้มันมีอยู่ นี่ก็ได้เวลามา ปรับนิดนึง เดี๋ยวกิ่งนี้ ผมก็จะใช้นะครับ แต่ว่าเก็บไว้ กิ่งเดียวนะครับ อย่างตำแหน่งแบบนี้นะครับ ขึ้นมา2อันนี้เก็บไว้อันหนึ่งได้ แบบเนี้ย อยากให้ ช่องว่างมัน กระชับลงมาอีกนิดนึง ผมว่าผม เปลี่ยนจุด ล็อกมาเป็นล็อกตรงนี้ดีกว่าจะได้ ตรงลำต้นมันใหญ่หน่อยนะครับ มันจะได้ดึงแบบแรงๆได้ครับ ไม่ต้องกลัว หักเท่ากิ่ง แล้วก็ดึงมาให้ ชิดๆที่สุดนะครับ เดี๋ยวพอไม้มันเริ่ม อยู่ตัวมันก็จะ อยู่ทรงนั้น นะครับ กิ่งนี้น่าจะไม่ได้ใช้ครับ เดี๋ยวรอกิ่งตรงนี้ขึ้น เอาไว้ประมาณนี้ ก่อนละกันนะครับผมว่า มันสูงไปยังไงผมคง ไม่เอาตรงนั้นละตรงเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะทำเป็น ซากหรือว่าตัดทิ้งเลย อย่างกิ่ง นี้ที่เป็นกิ่งหลังก็ ตำแหน่งก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อาจจะ ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับหรือว่า ปล่อยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัด ว่าตัดไปเลยดีกว่าตรงนี้ มาลองดูกัน ว่าหลังจากนี้จะ เป็นไงบ้างครับ ตัดตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวรอกิ่งตรงนี้ กิ่งนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ